มอบอิหยัง บอกอิหยังไปก็เฮ็ดนำทำตาม สำเร็จนะ ถือว่าไว้ใจได้นะ ลูกผู้ใดเฮ็ดให้พ่อแม่ไว้ใจ ถือว่าตอบแทนบุญคุณ นะ ไว้ใจได้ เพิ่นว่า อีกส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือทำตนเองให้เป็นผู้ที่สมควร ผู้เป็นลูกเป็นหลานนี่ทำตนเองให้เป็นผู้ที่สมควร สมควรหยัง สมควรรับ สิ่งดีๆจากพ่อจากแม่นะ ลูกบางคนมีอยู่เด้ ทำตนบ่สมควร บางเทื่อพ่อแม่มีอันใดดีๆนะ มีของดีๆ มีทรัพย์สมบัติอันใดนะ ไว้ก็บ่กล้าจะมอบให้ บ่กล้าจะส่งให้ บ่ไว้ใจว่าลูกจะดูแล ว่าลูกจะนำพาสิ่งที่เฮามอบให้ ให้ถึงความปลอดภัยหรือว่าให้สมบูรณ์ได้นะ บ่ไว้ใจ แต่ว่าคันลูกหลานคนใดทำตนให้พ่อแม่ไว้วางใจว่าเพิ่นมอบอันใดให้ เฮาก็สามารถจะดูแลรักษา หรือว่าสร้างเสริมให้มันดีขึ้นมากกว่าเก่า นี่ดีหลายนะ ถือว่าลูกดีเด้ พวกเฮาทั้งหลายก็คงจะดีอยู่ดอก ในส่วนนี้ก็ได้นะ ทำตนให้เป็นผู้ที่พ่อแม่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ ส่วนหนึ่งก็คือรักษาชื่อเสียงวงศ์ตระกูล ชื่อเสียงอันดีอันงามที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาทำมาเฮ็ดมาไว้ บ่ให้เสื่อมเสียไป บ่ให้เสียหายไป ในส่วนดีๆ พยายามอนุรักษ์ไว้ พยายามพัฒนาไว้ ให้มันอยู่ต่อไปเป็นแบบเป็นอย่างแก่ตระกูล เป็นแบบเป็นอย่างแก่สังคม มันว่ารักษาชื่อเสียงอันดีงามของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาไว้ ถ้าผู้ใดทำได้ลักษณะนี้ชื่อว่าเป็นคนกตัญญู เป็นคนกตัญญูนะ ในขณะที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม หรือว่าเมื่อเพิ่นตายจากเฮาไปนะ เกิดมาสิ่งหนึ่งที่เฮาต้องได้รับก็คือความตาย ยากดีมีจน มียศถาวรรณศักดิ์อันใดก็ตาม บัดสุดท้ายก็ต้องถิ่มเบิดตายไป คันตายไปด้วยบุญกุศล ด้วยคุณงามความดี ก็มีผู้คิดฮอด คือจั่งซี้ล่ะ มีลูกมีหลานคิดฮอด แต่คันเฮาจากไป บ่มีคุณงามความดี บางเทื่อลูกหลานก็บ่คิดฮอดเด้ แต่ปกติพระเจ้าหั้นว่า เมื่อเฮามีพ่อมีแม่จั่งใดก็ต้องมีแน่อยู่ดอก ความดีบ่น้อยก็หลายนะ แต่เฮาพยายามระลึกถึงในส่วนที่ดีไว้นะ ส่วนที่ดีของเพิ่นเอามาระลึกถึง เพื่อว่าเฮาจะได้เกิดกำลังในการจะทำคุณตอบแทนเพิ่นว่า เมื่อพ่อแม่เฮาจากไป สิ่งหนึ่งที่ลูกก็จะต้องทำคือการทำบุญอุทิศให้ ทำบุญอุทิศให้คือตอนไหน คือตอนที่เพิ่นตายใหม่ๆนะ ตอนตายใหม่ทำบุญอุทิศให้ เป็นหน้าที่ของลูกของหลาน ส่วนต่อมาทำบุญอุทิศหาบาด ทำบุญอุทิศหาคือจั่งซี้ล่ะ เมื่อเพิ่นจากเฮาไปปีหนึ่ง 2 ปี 3 ปีก็ซ่าง เมื่อถึงวันเวลาเหมาะสมก็จั่งซี้ เฮาก็มาทำบุญ มาทำบุญ อุทิศหา เกิดเพิ่นบุญบ่หลาย บารมีบ่หลาย ไปตกทุกข์ได้ยากอยู่ในภพภูมิ บางภพบางภูมิ เฮาก็จะได้สร้างประโยชน์ให้แก่เพิ่นในส่วนนี้นะ เพิ่นสิรับส่วนบุญส่วนกุศลที่เฮาทำ เพิ่นอาจจะพ้นไปจากภพภูมินั้นก็ได้ นี่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่มีประโยชน์ สำหรับพ่อแม่ที่มีคุณธรรม แล้วก็ลูกหลานที่มีคุณธรรม เฮ็ดต่อกันนะ อย่างหนึ่งก็เป็นการมาประชุมกัน บางครั้งบางคราวตระกูลบางตระกูลพ่อแม่จากไปห่างเหินกันไป บ่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันโดนๆ แต่ก็หลงกันลืมกันไป จักไผเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ บ่ฮู้จักกันเลยก็มีเด้